ข้อสามนะครับ มีรายการค้ามาให้นะครับ ในแต่ละข้อนั้นแยกจากกันนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ มีอยู่ด้วยกันสี่ข้อ คำสั่งก็บอกว่าให้บันทึกบัญชีในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ในสมุดรายวันทั่วไป ความหมายก็คือให้ปรับปรุงบัญชีนั่นเองนะครับ ข้อนี้เนี่ยก็คือให้ปรับปรุง รายการที่เกิดขึ้นตอนสิ้นปี ก็คือรายการอะไรที่ยังไม่ได้ลงบันทึกบัญชีก็ลงให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ข้อที่หนึ่งบอกว่ากิจการจ่ายเงินเดือนพนักงานในวันสิ้นเดือนทุกเดือนเลยนะครับ และในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปี ห้าสอง ซึ่งก็คือวันที่เรากำลังจะจัดทำกันอยู่เนี่ยตอนสิ้นปีนะครับ มีพนักงานที่ไม่ได้มารับเงินนะครับจำนวน สี่ คนเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท ก็คือว่า ยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้กับพนักงาน สี่ คนนี้นั่นเองนะครับ เป็นเงิน ห้าหมื่น บาท แต่ว่าแม้เขายังไม่ได้มารับเงินแต่กิจการนะครับ ก็ควรจะต้องมีการลงบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายที่ชื่อว่าเงินเดือนนั้นให้ตรงตามงวดบัญชีของกิจการด้วยนะครับ หัวข้อนี้ก็คือหัวข้อของค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนั่นเองนะครับ ข้อที่หนึ่งก็จะต้องเดบิตด้วย เงินเดือน ถือเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วเครดิตด้วยเงินเดือน ค้างจ่าย บันทึกเป็นหนี้สินเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้จ่ายนะครับ ทั้งหมดก็คือ ห้าหมื่น บาท ต่อไปข้อสองนะฮะ ค่าโทรศัพท์สำหรับเดือนธันวาคมเนี่ย จำนวน ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า กิจการยังไม่ได้บันทึกบัญชีเนื่องจากยังไม่ได้ รับบิลค่าโทรศัพท์นะครับ คราวนี้เราก็ทราบกันว่าไอ้คำว่าค่าโทรศัพท์ที่เรายังไม่ได้จ่ายนั้น มันก็เรียกว่าค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนั่นเองนะครับ เราก็มาลงบันทึกบัญชีกันนะครับสำหรับหัวข้อค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ซึ่งก็เหมือนกับข้อหนึ่งนั่นเอง แต่ต้องระบุค่าใช้จ่ายให้ตรงนะครับ ข้อสองก็คือการเดบิตค่าใช้จ่าย ซึ่งเราเรียกว่าค่าโทรศัพท์ ด้วยยอดเงิน ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วเครดิตด้วยค่าโทรศัพท์ ค้างจ่าย ถือเป็นหนี้สินนะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ กิจการได้ทำสัญญาให้เช่ารถยนต์ ก็หมายความว่ากิจการเนี่ยมีรถยนต์สำหรับให้คนอื่นเนี่ยเช่านะ ก็คือได้ทำสัญญาให้ลูกค้าเนี่ยมาเช่ารถยนต์ โดยให้เช่าเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ คิดเงินในการให้เช่าหนึ่งปีเป็นเงิน หกแสน บาทนะครับ โดยให้เช่าเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้ ห้าห้าสอง เราต้องเข้าใจนะครับว่า หกแสน บาทที่กิจการได้รับมานั้นจะต้องให้บริการเช่าแก่ลูกค้าเนี่ย หนึ่งปีก็คือ สิบสอง เดือน และข้อนี้เนี่ยโจทย์ไม่ได้ระบุมาว่าตอนที่ได้รับเงินมานั้นบันทึกเป็นรายได้หรือบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้า แต่ถ้าเกิดโจทย์ไม่ได้บอกมาว่าบันทึกเป็นอะไรเนี่ยเราจะต้องรู้กันเลยว่ากิจการเมื่อรับเงินมานั้นจะบันทึกเงินที่ได้รับ หกแสน บาทนั้นเป็นรายได้ทั้งจำนวน เมื่อกิจการบันทึกเป็นรายได้ทั้งจำนวนคำว่ารายได้ก็คือปีนี้ ดังนั้นเขาให้เราปรับปรุงตอนสิ้นปีนะครับ หัวข้อที่สามเนี่ยให้ปรับปรุงก็ต้องปรับปรุงของปีหน้า โดยการปรับปรุงปีหน้าก็คือ การบันทึกรายได้รับล่วงหน้านั่นเอง รายได้รับล่วงหน้าถือเป็นหนี้สิน เมื่อเป็นหนี้สินก็ต้องลงทางด้านเครดิตนะครับ จึงเครดิตด้วยรายได้ ค่าเช่า รับล่วงหน้า เราบอกว่าเราจะปรับปรุงปีหน้านะครับ เพราะว่าตอนที่ได้รับเงิน ในวันที่หนึ่งธันวาคมนั้นบันทึกเป็นรายได้สำหรับปีนี้นะครับ ดังนั้นปรับปรุงก็ต้องปรับปรุงเป็นของปีหน้า คราวนี้เรามาคำนวณกันว่าปีหน้าเนี่ยกี่บาท ทั้งหมดเนี่ยคือ หกแสน หกแสน เนี่ยคือ สิบสอง เดือน ปีนี้มีแค่เพียงเดือนเดียวนะครับ ก็คือเดือนธันวาคมของปี ห้าสอง หนึ่ง เดือน ทั้งหมดมี สิบสอง เดือน เมื่อปีนี้ หนึ่ง เดือน ปีหน้าก็ต้อง สิบเอ็ด เดือน เราต้องการคำนวณของปีหน้านะครับ ดังนั้นเอา หกแสน คูณด้วย สิบเอ็ด เดือน หารทั้งหมด หนึ่ง ปีก็คือ สิบสอง เดือนนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเงินทั้งสิ้นนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท และเราก็ทราบว่าด้านเดบิตเมื่อปรับปรุงก็คือการเดบิตด้วย รายได้ ค่าเช่า ด้วยยอดเงินที่เท่ากันนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายข้อสี่ กิจการมีผู้ถือหุ้นสามัญ ห้าพัน หุ้น ก็คือบริษัทของเราเนี่ยออกหุ้นให้กับผู้ที่มาถือหุ้นเนี่ยนะครับ ห้าพัน หุ้นนำออกขายไปแล้ว มีคนถือหุ้นแล้ว และประกาศจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น หุ้นละ สองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ โดยได้รับอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปีนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม ข้อนี้เนี่ยก็คือให้เราบันทึก การประกาศจ่ายเงินปันผลนั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ ข้อสี่ว่า จะลงอย่างไรนะครับ เมื่อกิจการประกาศจ่ายเงินผล ในโจทย์บอกมาว่า ได้มีการ ได้รับอนุมัติจากที่ประชุมแล้วเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม นั่นหมายความว่าที่ประชุมได้มีการอนุมัติแล้วเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม แต่ว่าในโจทย์นั้นเขาคงจะมีนัยยะว่า มาประกาศจริงๆก็คือตอนสิ้นปีห้าสองนั่นเองนะครับ เราจึงจะต้องมาลงบันทึกบัญชีกันว่าวันที่ประกาศตอนสิ้นปีห้าสองก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีห้าสองนั้น จะลงบัญชีอย่างไรเมื่อประกาศจ่ายเงินปันผล เราก็เดบิตด้วย กำไรสะสม เพราะว่าเวลาจ่ายเงินผลนั้นจ่ายจากกำไรสะสม กำไรสะสมเป็นบัญชีหมวดสามนะครับเมื่อเราเอาเงินไปจ่ายออกไปหมวดสามก็ต้องลดลงจึงอยู่ทางด้านเดบิต และเครดิตด้วยเงินปันผล ค้างจ่ายถือเป็นหนี้สินนะครับวันนี้ยังไม่ได้จ่ายแค่ประกาศเท่านั้นเอง การคำนวณมูลค่าเงินที่เราจะต้องค้างจ่ายเอาไว้ก่อนก็คือการนำจำนวนหุ้นนะครับที่เราเคยนำออกขายคูณด้วยที่โจทย์บอกมาว่า ให้เงินปันผลเนี่ยนะครับหุ้นละสองบาทห้าสิบ เอา ห้าพัน คูณ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็จะได้เป็นเงินปันผลนะครับที่เราตั้งค้างจ่ายเอาไว้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ